สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อของขวัญแห่งชีวิตที่คุณจะได้รับแบบกระทันหันนะคะ ของขวัญอะไร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่หนึ่งพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ให้ขอมาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ ของขวัญแห่งชีวิต ที่คนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปนี้จะได้รับคือเรื่องอะไรคะพี่ไพ่ขอให้บอกทีนะคะ ของขวัญแห่งชีวิตที่คนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปนี้จะได้รับแบบกระทันหัน กระทันหันคือเรื่องอะไร โอ้โห เมื่อกี้แม่หมอสับแม่หมอเห็นไพ่10ถ้วย แต่แม่หมอสับสับไปอีกเนาะก็เลยไม่ได้เอาออกมา แต่ยังมายืนยันจนได้อะ <laughs> มายืนยันจนได้ The Lovers ของขวัญที่คุณจะได้รับ คุณจะได้เจอความรักนะคุณจะได้เจอคู่ มันเหมือนแบบเป็นคู่ของคุณจริงๆอะนะคะ คู่ที่เขาเรียกว่า จักรวาลส่งมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาแน่นอนอะคู่บุญคู่บารมีนะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ ความรักเหมือน The Sun เลยแม่หมอว่านะมันเป็นความรักที่มันสดใสมันมีความสุขอะเป็นเขาเรียกว่าคู่บุญคู่ชีวิตของคุณจริง ๆ ที่คุณจะได้เจอนะคะไพ่ The Lovers ยังไงคุณจะต้องมีคนเดินจับมือไป ด้วยกันตลอดชีวิตนะแม่หมอว่านะคุณไม่โสดแน่นอนนะแบบมาแบบกระทันหันจริงๆนะแม่หมอว่าของขวัญชิ้นใหญ่ด้วยนะของขวัญจากฟากฟ้าของขวัญจากจักรวาลที่คู่ควรกับคุณนะคุณจะไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายคุณจะไม่เดินคนเดียว คุณจะมีคนเดินเคียงข้างจับมือกันไปเนาะเคียงข้างกันไปแน่นอน The Lovers มาแบบกระทันหันแม่หมอว่าเร็วเหมือนกันนะ The Lovers เนี่ย อะไรอีกคะ อะไรอีกคะของขวัญแห่งชีวิต The Lovers ขึ้น Queen of Swords มงลงหัวคุณจริงๆนะแม่หมอว่านะที่แม่หมออ่านไปนี่คือมันใช่ชัดเจนถูกต้องคนโสดมงลงบนหัวคุณแน่นอนคนคนนี้ เขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณเหมือนคุณก็โสดมานานเหมือนคุณก็รอมานานเหมือนกันนะราชินีดาบนะราชินีดาบนี่คือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้เลยอะแล้วเหมือนโสดมานานอะมันรอคู่อะไรอย่างเงี้ยรอคนที่ใช่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วราชินีดาบเนี่ย เป็นคนที่ไม่ใช่ใครก็ได้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วตั้งดาบไว้เลยนะ ไม่ใช่ฉันไม่เอานะคู่ของฉันคือฉันต้องวางมาตรฐานไว้ว่าอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่คู่ของคุณมาแล้วจริง ๆ คุณจะได้เป็นราชินีนะมงจะลงบนหัวคุณคนที่ใช่คนที่คู่ควรแน่นอนนะคะ เป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะ อะไรอีกคะคุณเป็นคนที่ฉลาดเลือกนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ อะไรอีกคะ ราชินีก็เป็นคนที่เด็ดขาดเห็นไหม The Sun โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะไพ่ดีมากๆเลยพลังงานมันไม่มีเห็นบังเอิญนะพลังงานคุณกับแม่หมอคนเราถ้ามีศีลเสมอกันถึงมาเจอคลิปนี้นะเรามีดวงที่สัมพันธ์กันสมพงษ์กันเราถึงมาเจอดวงเหมือนกันนะแม่หมอเป็นคนจับแล้วคุณเข้ามาดูคลิปนี้มันเป็นอะไรที่เสมอกันอะมันมีดวงเหมือนกันจริงๆคุณเห็นไหม The Sun ความสุขความสมหวังอภิรมย์สมหมายทุกอย่างอะ มีทุกอย่าง complete ในชีวิตของคุณการเงินการงานความรักความสุขความสุขกายสบายใจกินอิ่มนอนอุ่น อิสระในทุกเรื่องอะแม่หมอว่าคุณจะมีความสุขอะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจริงๆเห็นไหม ใบนี้ก็ The Lover ก็เป็นเหมือนพระอาทิตย์เห็นไหมคะแล้วก็ The Sun ใบนี้ก็เป็นพระอาทิตย์อ่ะคุณจะมีความสุขคุณจะมีความสุขใสเหมือนคุณได้ไปกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะเหมือนมี inner child ในตัวเองอ่ะเหมือนจิตเดิมแท้ของคุณกลับมาคุณจะมีความสุขมันชีวิตมันอิสระจนมันไม่มีความทุกข์อ่ะคนเราเป็นเหมือนเด็กใช่ไหมคะเด็กที่ตอนเราเป็นเด็กอ่ะเราไม่มีความทุกข์เราสนุกสนานอ่ะเราไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีอะไรในใจอะไรอย่างเงี้ยคุณจะกลับมาเป็นเด็กคนนั้นอีกนะแม่หมอว่าเด็กที่มีความสุขอ่ะเบิกบานสำราญใจอ่ะ ได้เจอคู่ได้มีความสุขกินอิ่มนอนอุ่นสุขกายสบายใจอ่ะโชคชะตาฟ้าลิขิตฟ้าเปิดให้คุณแล้วนะคะคุณจะได้พบเจอกับความสุขความอภิรมย์สมหมายเจอคู่ที่ดีความมั่งคั่งความร่ำรวยกินดีอยู่ดีแน่นอนอ่ะนะคะไพ่ใบนี้บารมีของคนเราอ่ะแม่หมอว่าทำต่างกันมาก็จริงนะแต่ว่าคนที่มาเจอคลิปนี้คุณมีชีวิตที่ดีแน่นอนอ่ะ แน่นอนจริงๆคุณจะมีความสุขอ่ะรวยความรวยไม่เท่ากันก็จริงนะคะแต่ว่าคุณมีอิสระทางด้านการเงินแน่นอนนะอยากไปไหนคุณได้ไปนะจะกินอะไรคุณได้กินแน่นอนนะคะ อาจจะแค่ว่าเงินในบัญชีอาจจะมีไม่เท่ากันคนบางคนมี10ล้าน20ล้าน100ล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แม่หมอว่านะแต่คุณชีวิตคุณสุขสบายแน่นอนอ่ะ มีคนกำลังเดินทางมาหาคุณคู่คุณกำลังเดินทางมาหาคุณแน่นอนอ่ะแน่นอนจริงๆนะคะอัศวินดาบมาแบบใจร้อนอ่ะแล้วแม่หมอว่าได้พบแบบปุบปับฉับพลันอ่ะแบบงงๆจริงๆนะคนคนนี้มานะเขาไม่ได้ มาแบบธรรมดาที่ไหนใช่ไหมใช่ไหมเห็นมันยกล้อมาเลยอ่ะแบบเร็วมากอ่ะแม่หมอว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้นะมาแบบกระทันหันแบบสายฟ้าฟาดจริงๆอ่ะนะมาแบบงงๆเจอกันแบบงงๆก็ได้นะกับคู่ของคุณแม่หมอว่านะมาจากทางไกลก็ได้คนคนนี้นะคะทางไกลต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภูมิภาคต่างประเทศได้หมดเลยอ่ะ มามอบมงให้คุณ <laughs> มามอบมงให้คุณให้คุณเป็นเจ้าหญิงในชีวิตของเขานะมาพร้อมกับความร่ำรวยมาพร้อมกับความสุข อะไรอีกคะ Judgment แน่นอนที่แม่หมออ่านมานี่คือใช่แน่นอนเมื่อก่อนคุณรอคู่ของคุณใช่ไหม Judgment บอกว่า ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทำสิ่งใดสิ่งนั้นเมื่อก่อนคุณรออยู่แต่ Judgment บอกว่าตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะส่งคู่บุญคู่บารมีมาให้คุณจักรวาลเปิดฟ้าเปิดบุญกุศลของคุณเปิดบุญของคุณทำถึงแล้วจริงๆที่คุณจะได้คู่ชีวิตของคุณฟ้าเปิดจักรวาลเปิดเพราะคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งความร่ำรวยคุณคู่ควรกับความสุขคุณคู่ควรกับคู่ที่ดี คุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีบุญเก่าแก่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของเขาเรียกว่าบุญธรรมกรรมแต่งอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสมบัติเก่าอ่ะไม่หมายจะพูดว่าอย่างนั้นมีสมบัติเก่าอะไรที่เป็นของเก่าอะไรที่เก่าๆอะไรของคุณจะกลับมาหาคุณไม่ว่าสมบัติเก่าคู่เก่าทรัพย์สมบัติเก่าๆจะคืนกลับมาหาคุณแน่นอนนะสมบัติเก่าในอดีตชาติคุณมีเท่าไหร่อ่ะคุณจะได้มาใช้จ่ายในภพชาตินี้คุณจะได้กลับคืนมานะแม่หมอว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะจักรวาลเปิดฟ้าเปิด คุณเห็นไหมแม่หมอขนลุกมากเลยนะเหมือนจักรวาลกำลังส่งประกายมาให้คุณน่ะและมงลงบนหัวคุณแล้วมันเป็นไพ่ที่แบบตำแหน่งเดียวกันเลยอ่ะมงลงบนหัวคุณมันเหมือนกับว่ามันเปิดแล้วจริงๆอ่ะนะคะในชีวิตของคุณคุณจะได้รับทุกอย่างที่เป็นของคุณไม่ว่าจะคู่ไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองนะ จริงๆประมาณนั้นจริงๆของขวัญแห่งชีวิตมันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณเลยนะแม่หมอว่าชีวิตคุณเปลี่ยนโอ้ my god my god แม่หมอขนลุก my god พลังงานคุณได้เจอคู่มงลงทั้งคู่ค่ะมงลงทั้งคู่ King of Swords ราชินีดาบราชาดาบเจอกันแล้วค่ะโอ้โหนี่ไม่ เหมือนเห็นบังเอิญจริงๆนะ <laughs> ราชาดาบราชินีดาบมาแล้วคนที่ซื่อสัตย์เหมือนกันคนที่จริงใจเหมือนกันคนที่เป็นคนที่ ตรงไปตรงมาเหมือนกันนะคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ทั้งคู่เลยถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาเจอคลิปนี้คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์รักจริงนะรักใครรักจริงผู้ชายก็เหมือนกันมาเจอคลิปนี้เป็นผู้ชายที่รักใครคุณเห็นไหมอะรักใครรักจริงไม่มีการหักหลังแทงข้างหลังแน่นอนคุณเห็นไหมคู่เนี้ย ไพ่ไม่ใช่ดาบยังตรงทั้งคู่เลยปกติราชาดาบนี่ดาบเขาจะเอียงใช่ไหมคะแต่ในเนี้ยตรงเดียวทั้งคู่เลยอ่ะคุณจะได้เจอคู่แท้คู่ที่มีความซื่อสัตย์คู่ที่จริงใจต่อกัน ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนคุณวางใจได้คนคนนี้เขารักคุณคนเดียวเขาไม่แทงข้างหลังคุณแน่นอนนะซื่อสัตย์จริงใจไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังคนคนนี้นะคู่ของคุณแน่นอนคู่บุญคู่บารมีที่แม่หมอบอกคู่แท้คู่บุญคู่บารมีคู่เก่าคู่แก่มาจากอดีตชาติคู่ของคุณทรัพย์สมบัติของคุณทุกอย่างคุณจะได้มันมาแบบปาฏิหาริย์ฟ้าเปิดจักรวาลเปิด ส่งมาให้ทุกอย่างอะไรที่เป็นของคุณตั้งแต่อดีตชาติคุณจะได้ครบทุกอย่างจริงๆชีวิตคุณดีมากๆแม่หมอว่ามั่งคั่งร่ำรวยดีจริงๆนะคะโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะแม่หมอจะเอาคำไหนมาอธิบายนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันเหมือนไหลเข้ามาในความรู้สึกของแม่หมอปิ๊งเว็บขอยืนยันพลังงานนะพี่ไพ่ที่แม่หมออ่านมานี่มันใช่ใช่ไหมยืนยันพลังงานแน่นอนค่ะคุณจะได้เจอคู่คุณจะได้เจอคู่ที่คู่บุญคู่บารมีคู่ศีลเสมอกันแน่นอนสตริงแล้วก็ยืนยาวมั่นคงมั่นคงทาง มั่นคงทุกอย่างในชีวิตอะไม่ว่าการเงินไม่ว่าความรัก สเต็งนี่คือไม่มีวันสิ้นสุด infinity ทางการเงินก็ไม่มีสิ้นสุดรวยยาวไปตลอดชีวิตคู่ก็อยู่กันยาวไปตลอดชีวิตแข็งแกร่งถ้าผู้ชายก็จะได้ผู้ก็จะไปศิโรราบให้ผู้หญิงคนนี้นะ <laughs> ผู้ชายคุณอ่ะจะไปศิโรราบให้ผู้หญิงคนนี้เพราะเขาเป็น ผู้หญิงที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยคุณศิโรราบให้เขาผู้หญิงก็จะได้เจอผู้ชายมีบารมีนะคะแม่หมอว่ามีบารมีแต่เขามาศิโรราบให้คุณอ่ะเขารวยเขามีอำนาจเขามีบารมีแต่มาศิโรราบแทบเท้าของคุณจริงๆนะเขาจะให้เกียรติคุณเคารพคุณเทิดทูนคุณอยู่กันไปยาวมันมีความแตกต่างคุณเห็นไหมไพ่เมนี่เหมือนลูกน้องหมาน้องแมวน้องหมานะเนี่ยมันคู่ของคุณมีความแตกต่างกันกับคุณนะคะแม่หมอว่านะมีความแตกต่างกับคุณแน่นอนอ่ะแล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่คุณมีคู่ช้าแต่ต้องเป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาคู่ที่ต้องศีลเสมอกันเท่านั้นคู่เก่าคู่แก่ twin flame คุณเป็นคู่ twin flame แค่มีไม่กี่คู่บนโลกใบนี้แต่คุณที่มาเจอคลิปนี้คุณเป็นคู่หนึ่งในนั้นแน่นอนนะ พลังงานคุณมาเจอคลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญนะคุณจะได้เจอคู่อยู่กันไปยาวคู่คนสุดท้ายของคุณแน่นอน strength รับเอาไปได้เลยนะคะนี่คือพลังงานของคุณไพ่ดีเวอร์ รับเอาไปได้เลยค่ะโชคดีค่ะ